เจ๊แป๊ะขนมถ้วยโบราณ ถ้าสมัยก่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเตาฟืนแบบนี้ครับ เรายังใช้เป็นแป้งโม่ก้นใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว ใช่หอมจะมีกลิ่นหอมน้ำตาลมะพร้าว รวมทั้งก็กลิ่นหอมกว่าควันฟืนด้วย ประมาณ 40 ปีครับ สูตรคุณแม่เป็นได้สูตรมาแล้วก็มาพัฒนาต่อดัดแปลงจนได้ สูตรที่คงที่ณปัจจุบันครับ คือจริงๆเนี่ยขนมถ้วยเนี่ยมันจะมีสูตรแบบมันก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันแหละครับ แต่ว่าคุณแม่จะมีสูตรมีเทคนิคเคล็ดลับนิดหน่อย เพิ่มเติมเข้ามา ถ้าสมัยก่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเตาฟืนแบบนี้ครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยการหุงต้มหรืออะไรก็คือวัตถุดิบก็เป็นฟืน ตั้งแต่อดีตมาจนปัจจุบันครับ หนึ่งวันการนึ่งแต่ละวันเนี่ยก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าแต่ละวันเราขายมากน้อยเท่าไหร่อยู่ที่ว่าคือถ้าลูกค้ามาต่อเนื่องเราก็นึ่งกันต่อเนื่อง เรายังใช้เป็นแป้งโม่นะครับ แป้งโม่แล้วก็ก้นใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว ใช่หอมจะมีกลิ่นหอมน้ำตาลมะพร้าว รวมทั้งก็กลิ่นหอมกว่าควันฟืนด้วยหน้าร้านจะมี 2 ราคาครับ มี 20 บาทกับ 30 บาทครับ 20 บาทจะเป็น 4 ถ้วยครับ 30 บาทตอนนี้มีโปรอยู่ครับ 6 ถ้วยแถมถ้วยเป็น 7 ถ้วย ถ้าทานที่ร้านก็จะเป็นถ้วยละ 5 บาท นั่งทานแคะกับถ้วยได้เลย มีครับ มีทั้งหน้าร้านแล้วก็ข้างในร้านก็ มาเป็นหมู่คณะก็นั่งได้นะครับ เชียงใหม่เชียงรายก็มีมา ใต้เบตงยะลาก็มาครับ หาดใหญ่ก็มีมาอยู่เรื่อยๆ ครับ ถ้าใครผ่านมาราชบุรีครับ เชิญที่ร้านเจ๊แป๊ะขนมถ้วยโบราณได้ครับ อยู่ตำบลวัดแก้วอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี ใครจะไปสวนผึ้งก็แวะมาหาเราก่อน ใครจะไปดำเนินก็แวะเข้ามาหาเราก่อนได้เปิดปกติประมาณ7โมงหรือประมาณ7โมงครึ่งถึงประมาณ5โมงเย็น ร้านหยุดจันทร์อังคารนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยวันจันทร์เราก็จะเปิดอยู่เรื่อยๆครับ ส่วนวันอังคารเนี่ยถ้าไม่ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็คือหยุดเลยครับ
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ